สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆ พร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับกับ Honda Civic Fd นางฟ้านะครับปี สองพันสิบ นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอนนะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับสีขาวสวยๆเก็บงานเช็คระบบมาเรียบร้อยนะครับชุดแต่งมาครบยางปี สองพันยี่สิบสี่ สวยๆเลยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้เป็น Civic Fd นะครับปี สองพันสิบ ตัว E มือเดียวป้ายแดงนะครับในเล่มลำดับที่หนึ่งนะครับผ่อน สี่พันห้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถได้เลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับสภาพนอกในสวยกริบนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับรถพร้อมมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยรถสวยพร้อมขับเลยนะครับคันนี้เก็บงานเช็คระบบดูแลเรียบร้อยภายในงามภายนอกงามสีสวยสภาพดีมาดูได้เลยครับบ้านใกล้บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับรถสวยๆเลยนะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กเดิมสภาพเดิมนะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนนะครับตามสเต็ปรถมือสองนะครับรับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยรถสวยคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับอยู่มินบุรีมาดูรถทดลองขับได้เลยครับวันนี้เนื่องจากว่าฝนตกนะครับไม่สามารถจะถ่ายรูปและคลิปได้นะครับก็ขออภัยด้วยลงเป็นคลิปภาพไว้ก่อนนะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับสภาพงามเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับไมล์ประมาณแสนปลายๆนะครับประมาณแสนเก้าแบบนี้นะครับไม่แน่ใจนะครับยังไม่ได้ดูตัวเต็มนะครับก็ที่เหลือสมาชิกสนใจนะครับเน้นเลยครับสภาพนี้ผมคัดเช็คมาแล้วนะครับก็เป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ผมทำหน้าที่ให้ครับรับประกันให้เลยครับว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับดูไม่เก่งคัดไม่เป็นเช็คไม่ได้เราคัดเช็คให้เรียบร้อยรับประกันให้อีกต่างหากนะครับและไม่ก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับรถสวยสภาพดีภายในงามเบาะหนังสวยๆสีดำใครที่สนใจก็มาดูรถทดลองขับนะครับชุดแต่งก็ครบหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับมือเดียวป้ายแดงในเล่มแจ้งว่าเป็นลำดับที่หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับซื้อสดมาแน่นอนมาชมมาเช็คทดลองขับนะครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบแบบนี้